หาตีนลงไปหากิน
เฮ้ย
แต่อีกหน่อยตายแล้วก็ฝังดิน
เฮ้ยเจ็ดซ้อนเจ็ดซ้อนเจ็ดซ้อน เจ็ดซ้อนเขา
ยิงหัวนะกูยิงจริง
ไม่โดดด้วย <laughs>
กูได้โดดกับมึงไหมเนี่ย
ไม่ได้โดดไอที
ไม่โดด หมดได้ไม่โดด
เฮ้ย
ดิงดิง เฮ้ย
ลุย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 
มีเปล่า มีหนึ่งตี้หนึ่งตี้ ไม่ใช่หนึ่งตี้ละ
ลอย อุ้ยหาตีนบ้านเก่าสมัยนี้
กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยกลุ่มหนึ่ง
โอ้โหไม่กลุ่มแล้วไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยเฮ้ย
กระจุกหนึ่ง
สามกลุ่มสามกลุ่ม
20 ตัว
อะกระจุกหนึ่ง
สามกลุ่ม
ไม่ถึง
20 ตัว20
สามกลุ่มสามกลุ่ม
8 ตัว
ตัว ถึงเยอะกว่านั้น
สามสามเห็นสามกลุ่มสี่
สองตี้สองตี้
สี่สอง
สามตี้
เอ้ยมันลงบ้านเราหนึ่งตัว มันลงหมู่เรา ลงหมู่บ้านเรา
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยไม่มีปืน
บ้านเดียวกัน หมีเนี่ยไปวิ่งผ่าน
ใช่ลงตรงนี้ไม่ค่อยจะมี ไอ้บ้าสต่อยมันดิเนี่ย
มีไหมมีไหมพัดเหลือไหม
บ้าสต่อย
นี่ MK
เหลือปืนไหม
เหลือ MK
ไม่มีละเสร็จกูละ
เอา
ไอ้บ้าสอยู่บน
เฮ้ยอ๋อเสียงไอ้กราฟ ได้คนละปืนนะ
ได้แล้วปืนอะ
ได้ละรอดิ
ได้แล้วได้แล้ว
เหลือบวกแล้วอย่างเงี้ย
แต่กูได้อยู่ซี่อ่ะดิเพื่อนกูเอาปืนหนักให้พวกมึงใส่แหละ
กระสุนไม่พอ
ใช่เหรอ
เออดิเอาไปบ้านอื่นเนี่ยตามเส้นเลย
ไปเดี๋ยวนำ
ได้ยินเสียง
เสียงเบาๆเนี่ยนะ
นี่มันอยู่บ้านนี้
นั่นเจอ มาร์กเหลือง
มาร์กนะ มา โน่นโน่นโน่น
ก็เจอยิงแม่งนะ
เยอะอยู่ตรงนี้ ไปหลังไปหลังเรื่องไปหลังไปหลัง ค่อยๆคานไปน้องไม่ต้องรีบ เฮียหง <laughs> ไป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 
ใครยิงไอ้ตายวะ
สายแทงสายแทง
มันอยู่ใกล้
เฮ้ย1911
ยังไงวะ
บ้านยิงใคร
ตรงนี้มีคนยิง
ไม่มันยิงมันกู
กูไม่ได้ยิง
มึงลงมาก่อนไหม
ล้มล้มล้ม
เฮ้ยไปเอาอ่ะ
ตรงไหนล้ม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่มา
โอเคโอเค
ข้างบ้านมีข้างบ้านมีนะ
โอเค ได้ยินอยู่
เอ๊ะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งข้างบ้านน็อกหนึ่ง
สวยสวยสวย
ซ้ำตายนะซ้ำตาย
กูยังไม่ได้ปืนกลลูกห้าลูกหนักเลยเนี่ย เฮ้ย ไหนวะ มันอยู่ใกล้ๆเลย
ไกลๆเลย
ใช่ไหม
ตายน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งข้างบ้านน็อกหนึ่ง
สวยสวย
ตอนนี้มีอะไรเลยไม่มีลูกปืนเลยยิงเปลืองลูกชิบหาย มีคุณสุนเขียวไหมวะ
ล้ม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 
สวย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  เติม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  ไม่โอ้ยเยอะอย่างถึกเลยมันยิงไม่ตายวะ
มันเห็น อยู่ตรงเนี้ย
ตายละ ไม่รู้จักหน่วยคอมมานโด
มีเสียงขโมยอ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อน
อะไร
ยิงได้บอลสตาร์
พวกกันเองพวกกัน
คน
ใครโดนยิง
ตรงไหนบอก
นี่
เนี่ยกู
มีสุนเขียว
กูวิ่งใส่
ชาร์จเอง
ในนี้ครับ
กูวิ่งใส่ ตาย
สวยดิ
ตายหมดเลยเหรอ
ดูก่อนดูก่อน
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ไม่เคี้ยวไอ้เหี้ยมีตั้งเยอะ มันอยู่ในบ้านกัน
หมดแล้วใช่เหรอ
ไม่รู้เชื่อมั่น
มันซุ่มไหม
เชื่อมั่นแหละ
ว่ามันซุ่ม
ว่ามัน นิ่งเงียบอยู่
ตายหมดแล้วคือ
มึงไหนยิงกันวะ
กูข้ามมึงแบบแล้ว
เอ้ยเหมือนได้ยินเสียงตีน พวกเดียวกันเองใช่ไหม
ไม่รู้ ฟังเอาฟังเอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่โอ๊ยโอ๊ย
บาโดนบาโดนบาโดน
ไอ้เหี้ยเกือบตายเลยสัตว์
ตายไหมมันตายไหม
อยู่ไงวะ
มันตายเลย
มันตายเลยเหรอโอเค
อืม
ตายเลยใช่ไหมไม่น็อก
สวย
ใช่ เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยบาสเกือบสิ้นชีพ
มึงบอก
เกือบหมดชื่อ
ไอ้บอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนน่ะไม่ใช่เพื่อนละไอ้เหี้ยวิ่งเงี้ย
บอกแล้ว บอกแล้วมันพวกลูกตุ๊ด ชอบแคป
แม่งแคมป์ทำเหี้ยแล้ววะไอ้สัส
พวกลูกตุ๊ด
มันสู้ไม่ได้อะ
เจอเอ็ม เจอ M79 กู
เจอทีมเราแบบโหดไง
ปืนใหม่
แหนพอเอาจริงหน่อยสู้กันไม่ได้นะนี่
นี่ไงล่ะ
<laughs> ขิงเลยเวน
เฮ้ยคนอ๋อเลขสองโอเคตาย
โอ้ย กูตื่นเต้นจะตายห่า
กูต้องดูเลขอะว่าอยู่ใกล้ไหมเมื่อกี้กูดูว่ามันอยู่ไม่เฮ้ย airdrop
มีคูณหกมีใครใช้เปล่า
กูไป airdrop ละ
ใช้อยู่เว้ย
ของ
มีคูณหกใช้เปล่า
ของที่กูไปหา
ใช้อยู่ใช้อยู่
เพื่อนกูไป airdrop เลยอยู่ใกล้
ขออยู่ไหน mark ดิกดตรงของอ่ะ
อยู่ที่กูอยู่ที่กู
มา
อยู่ที่ตัวกู อุ้ย SKS
มึงจะใช้ป่ะหรือว่า
ๆไงครับ เป็นของข้าพเจ้า
ไม่ใช้
มันอยู่ไหนกันวะ
ไม่ SKS ต้องใช้คูณสี
น่าจะหมดแล้วหม่ดแล้วแหละ
เอ้ยเจอ
ไอ้เหี้ย
ไม่หมดละ
ทีนี้นี่หลังรถเลย
ตายเดี๋ยวเก็บแล้ว
อ้าวไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ให้ลงกันได้
เจ็บเจ็บ
กูมาเอา airdrop
เจ็บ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 
หลังรถเหรอ
แม็กหลังรถเลยตรง mark เลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ขึ้นไปก่อน
ตายตาย
สวย
สวย
แม่งสเปรย์ใส่กูไอ้สัตว์
เพื่อนกูอะ เคาะโหดไอสัตว์
เอาคูณหกแล้ว
มันเคาะประตูบ้านมึงพังนะไอ้เหี้ย
โหดจัด
เอาอันนี้เปล่าอันนี้เปล่า คูณหกคูณหก
หกคูณนะ
เดี๋ยวนะเก็บไว้ก่อนทีม เดี๋ยวไปเอา
อุ้ยเต็มเลย
อะไรวะ
โอ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอา
ไปไกล
เหี้ยไปไหนวะน่ะ
ไปเอาไอ้ดอบ
โอ้โหไกลเท่าล่ะ
เอาหน้าหนังดอบ
ช่วยด้วย
ทีมคูณหกอยู่ตรงมึงปะ
กูเล็งให้
วิ่งหนีแล้ว
กูเล็งให้
วิ่งหนีแล้ว
อยู่
กูเล็งให้
เล็งอยู่ไม่เห็นมีใครเลย
เออมามามา
เอ้ย
มามาปล่อย
กูเล็งให้
บนเขานะบนเขานี้
เออกูเล็งให้
บนเขานี้ กูหลบตรงเนี้ย
กูเล็งให้กูเล็งให้
แรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่
เราอยู่นอกวงนะตอนนี้
แล้วกูเจอมันนะกูยิงมันก่อนเลย
ไปเถอะเข้าวงเข้าวง
ไอ้เจอท้ายสไนบอกหน่อยเด้อ
มันมีสี่ตัว
เจอเยอะแยะเลย
นี่ กูถือไว้อันนึง
ไหนวะ
แถวๆได้แต่ว่าจะเข้าวงแล้วไงตอนนี้ไปหาหน้าก็ได้เดี๋ยวกูเจอ
ผมอยู่บ้านมันนะไอ้เหี้ยมันต้องมากันนะ
มียาน้ำไหมอะ ขอบ้างดิ
ผมมีมาแบ่ง
นี่
ผมทิ้งไว้ตรงต้นไม้นะ
ยาน้ำยาน้ำยานรก ยาน้ำยาน้ำยาสกปรก
ไอ้สัตว์วิ่งหนี
นั่นอย่าว่า
วิ่งหนียังกลับมาอะไรไอ้เหี้ย
เจอเอสบอกหน่อยนะ
มากันยังกูจะซัดมันต่อ
ยังไม่ถึงมึงเลย
ยาน้ำยาน้ำยานรก
เก็บสโมกกันบ้างเด้อ
ยาน้ำยาน้ำยาสกปรก มีสอง
มี
เจอคุณ
ลูก
เฮ้ยมีคูณสี่มีคูณสี่มีใครอยากได้บ้าง
เฮ้ยเจอเฮ้ยเหี้ยเต็มเลยสัตว์อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายกูเกือบตาย
ไหนวะครับ
นี่ ที่ mark เต็มเลยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยกูไม่ไหวแล้ว
กูอยู่ใกล้ๆ
กูจะไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
กูกำลังตีหลังมัน
มองไม่เห็น mark อะไรอะ
วิ่งแล้วหยุดวิ่งแล้ววิ่งแล้วเอ้ย
นี่ นี่ไง
วิ่ง
mark ส้มเหรอ
เจ็บกูยิงไปแบบเจ็บโดนตัวละ
เฮ้ยจะเนี่ย
ไหนวะไอ้
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เจ็บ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 
ไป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 
ตรงที่ mark เจ็บ
กูลองวิ่งขึ้นไป
ล้มหนึ่งตรงหิน
หินนี่เข้าแล้วเข้านี่แล้ว มันน็อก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 
เหลืออีกหน่อยนึงมาเลยมาเลยมันล้มเหลือตัวเดียวขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เจอแล้ว
ตัวเดียวเนี่ยตัวเดียว
ตัวนี้ เจ็บเจ็บเจ็บ
ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยาไอ
เออสวย
ตายเหรอเออตายตายเลยตายเลยตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
ทีมระวังเด้อ
เอาเลยเอาเลยตัวท้ายตัวท้าย
ตายหมดแล้วไอ้เหี้ยขึ้นค่า3
เอาชุบกูก่อนชุบกูก่อน
ยังไม่ตายนะมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเออสวย
โอเค
ทำไมขึ้นค่า3เลยวะ
เฮ้ยมันมี airdrop ไอ้พวก airdrop เนี่ย
ไอ้ดอกเหรอเออเห็นชุดใหม่อยู่ตรงนั้นอะแปะเก็บอยู่
กูดักหลังมัน
เนี่ยมีชุด
เออ
แต่มันไม่มีของไม่มีปืนนะ
โคตรกาก
มันไม่ได้เก็บมาเหรอ
บอดแล้วป่ะ บอดแน่เลยเหี้ย
มันใส่ก่อนหนึ่งนะไอ้สัส
บอดอะไรกันละ อุ้ยเดี๋ยวนี้ไม่บอดอันนี้ของแบบบานเลย
ไม่ใช่บอส ไม่ใช่บอส
อุ้ยหมวกสาม
ไม่บอสไม่บอส
บอส
เสร็จนี่
หมดใบหมดใบ ยิงมึงงั้นไม่ใช่บอสแล้ว
ได้ปืนโหดไหม
ปืนเคาะมันอะไรวะไอเนี้ย
กูไม่มี scope
ไป
MK
กูเลยสู้ไม่ได้อะ
ขนาดใหญ่
มี scope มั้ง
มีหมวกเหลือไหม
scope 4 scope เนี่ยกูทิ้งไว้ตรงเนี้ย
ลองเก็บแล้วศพไปเก็บแล้วศพ
scope 4อะ
ไม่ใช่ scope สี่กูอยากได้ไอ้ holo อะ
โฮโลในบ้านข้างล่างมีนู่นน่ะ
โอเลเลฮี
ไม่
ไม่ไป
บ้านเล็กเนี่ย
ไปมั้ง
ขี้เกียจ ไกลไปเดี๋ยวค่อยหาอ่ะ red dot ตรงเนี้ยแหละ
ลองดู มี red dot อยู่ตรงนี้ โอ้ยเอสว่ะ
ขอกระสุนเขียวนะ
ไม่ยาเอายาหน่อย โอเค
มีแม็กดำไหมศพอื่นอ่ะ
เอาสุดในเดสูตรกูหมด คุณเขียวไอ้เก็บไปว่าแม่งหมดเลย
สุดละ
ไม่มีเหมือนกัน
<laughs>
สงสัยต้องเปลี่ยนปืน แต่เขาไปหา
เนี่
เฮ้ย
หน้าก็ได้ปืน
ยมีปืนเอสอะ กูใช้ M4 อยู่ดิ
เอสได้แล้วได้แล้ว
M4 โหดอยู่ดิ
มี MK14 MK14 ปืนกลใช่ไหม
ดีกว่าไอ้เหี้ยจุ่มนานเกินละจุ่มศพนานเกินละ
เป็นไอ้ปืน airdrop ปืนทนายเคาะ
ก็แค่อ่อนเมีย
เนี่ยกูเพิ่งจับมันตรงเนี้ย
แรปมา
เราโหดว่ะ
ก็ไม่ได้บอก
ตาเนี้ย
ใครก็ลงแรปมา
ฆ่าไป 5แล้วสนับสนุน3
โหด
อยากได้หมวกใหม่ตอนเนี้ย
โคตรโหดเลย
ไงเราแป๊บปืนโหด
โอ้ย
อยากได้หมวกใหม่สุดๆ
ได้อัดคลิปไปไหม
อัด
เฮ้ย
อยู่เหรอ
มีเสียง
ปืนโหด
มีเสียงพวกเราไหมเนี่ยมีเสียงพวกเราไหมเนี่ย
มีหมดเลย
อันนี้เหรอ อันนี้นะ
เฮ้ยยิงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยเฮียคำหยาบพูดคำหยาบมาเลย
แป๊บนึงหา หมวกใหม่ก่อนใจเย็น
ตัวตนของเรา <laughs>
ประตูบ้านเปิดประตูบ้านเปิดนะ
<laughs>
เออไอ พวกนั้นมันฟาร์มแหละ
ไม่ใช่ตรงนี้อ่ะถ้าอย่างนี้จะเสียงดังกว่านี้ เลยไป
มันต้องทิ้งหมวก2ไว้บ้างแหละมันคงไม่เพิ่งมีหรอก
ใช่ เจอซอสมาวะ นึกว่าใครวิ่งมา
ไอ โอ้โหเกาะ2ใหม่
ก็ใส่หมองอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
เออยังไม่ได้หากอสองใหม่เลย
ไอ้กัฟเอาลูกห้าไหมอ่ะมาลูก
เออเอ
เอาลูกห้า
หวาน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 เลยหวานหวาน
า วางไหน ไหน
แต่ยังไม่มีหมวก
โยนไปแล้ว
โอเค อย่ากลัวพวกแม่งแคมป์ไอ้สัส
ยาน้ำอีกเฮ้ย
ไอ้ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
พวกลูกตุ๊ดแคม
ยาน้ำอีกไหม
มีแต่หมวกหนึ่งตรงนู้นมีหมวก2
มียาน้ำอีก
ศูนย์หนังศูนย์หนัง
ไหม
เดี๋ยวพวกลูกตุ๊ดอะ ครับ เดี๋ยวพวกลูกตุ๊ดแคมป์มา
ใช่ บ้านเนินบ้านเนินบ้านเนินยิง บ้านเนินที่เราชอบลง
มันยิงบูทแคมป์อยู่วะ ทำเลไม่ค่อยดีอะ ไม่เห็น
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
ใครยิงวะ
จริงก็บอกกันนะ <laughs> ไอทีมยิง
ไอทีมเจ็ดซอสเจ็ดซอส ปืนลั่น
ปืนลั่นปืนลั่น
ไม่มีหมวกเลยเหรอวะ
เฮ้ย smoke
กลัวเปิดจุด
mark เหลือง smoke mark เหลือง smoke mark เหลือง
ไหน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 มาดิ ไหนวะไอ้เหี้ย โอเคโอเคเสร็จแล้ว
ยิงใครวะ
ยิงไปมั่วๆ
นี่ไงหมวกสองไอ้เหี้ย
วงก็เล็กแล้วนะ
เฮ้ย
อย่าขวางทางปืนไอ้น้อง
ข้ามก่อนไหม ไปนี่ไหมข้ามนี่ไหม
นะ
มาร์กไหม
อ๋อนี่เราจะเข้าบูทแคมป์หรอกูว่าวงมันน่าจะบีบไปทางรูนอะ
ต้องวัดอะ
วิ่งไปวัดดิ
เราดูก่อน
กูไม่รู้กูตามใครกูตามทีม
จริงๆไม่ควรข้ามไปนะ
เออข้ามไปทำไม
ว่าน่าจะอยู่แถวนี้แหละ
ไม่ก็วิ่งผ่านบูทแคมป์ก็ได้นะ
เอาไปไงอะตกลง
เอ้าไม่ไปทางวัดเหรอ
แยกย้ายกันเต็มเลยตอนนี้
จะเดินบนไง
แต่ตรงนี้มันก็จะ ก็คุมเชิงนี้ก็ได้เดี๋ยวเผื่อ มี
เอาไงเอาไง
วงมากาไก่
คุมไว้ก่อน เนี่ยรอวงมาค่อย
เราเล่นขอบวงไงเล่นขอบวงเฮ้ยสุดสุดเล่นสุดเล่นขอบวง
แยก
<laughs> ทีมเพื่อนมาทางนี้หมดแล้วนะ <laughs>
น่าจะอยู่ตรงนี้ไง
เพราะงั้นมันโล่งเกินกูกลัวโดนยิง
เฮ้ยเฮ้ยมันยิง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 
มันโล่งมากอะ
มันยิงมันยิงมันยิง ใกล้ๆเลย
มันยิงมึงเหรอ
เนี่ย
ยิง
นี่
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 เดี๋ยวลงวงก็บีบ ไอ้ทีมใช้อ่ะ ฮะ
อะไร ใครปาสโมกมาตรงเนี้ย
ทีมใช้ปืนไอ้นี่
ใครสโมก
flare กัน
ไอ้ทีม
flare กัน ปืน flare ปืน
ไอ้ทีมใช้
flare
โอเค
smoke ไว้ไงเผื่อแบบว่ามึงโดน
ไม่โดนหรอก
<laughs>
เหลือไม่กี่ตี้เองเนี่ยตอนเนี้ย
นี่นี่ นี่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 เห็นไหม
ไหนไหนไหน
เห็นไหม
มาส้มเหรอ
เจ็บเจ็บ
มุมซับ
mark อะไร
มุมซับ
มักส้ม
เนี่ยแหละไอ้เหี้ยวงตรงที่กูบอกพอดีเลย
นี่นี่นี่มีข้างบนด้วยข้างบนด้วย แต่ข้างบนวิ่งวิ่งไปเนินหลังเนินเขาแล้ว
ไม่เห็นเลย มุมกูไม่ดีเลยวะไม่เห็นใครเลย
วงไกลเนี่ย
นี่นี่นี่
ยิงไม่โดนก็ไปเถอะ
เออยิงไม่ลงไปเถอะ
ยิงโดนไปสองนัดแต่แค่เข้าวงก่อน
เออให้มันเจ็บให้มันเจ็บให้มันแบบจุกจิก
ให้มันปั๊มยาทีมปะ
เหลือไม่กี่ตี้เอง
อืม
มีมอไซค์ เฮ้ย เครื่องบินอ่ะ มีรอนนะ
เออมันยิงกันแล้ว
เราส่องได้นะอยู่เขาเนี่ย ไปเรียกเขาวง
รีบเข้านี่ก่อน
กูจะหายาน้ำมาเพื่อน
ไป ไป ไปเราจะรีบเข้าวงกันทำไม
คงว่าวคงว่าว
มีคนยิงดักอยู่ข้างหน้า
มีคูณสี่ตรงนี้
นี่แม็กเทป
ขอ เอา <laughs> ต่อหน้าต่อตา
เอาแม็กดำไปแม็กดำไป
เฮ้ยรถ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 
<laughs> ต่อหน้าต่อตา
วิ่งมาก่อนได้ก่อน
<laughs> บอกมา
คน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 
บอกมานะ
ไหนอะ
มัก
เออเฮ้ย
มันวิ่งไปอ่ะ
รอดิ แต่ว่า
ข้ามสะพานก่อนนะ
เหมียวคากไง
มันจะวิ่งไปดักเราอ่ะ มันจะดักเราไหม
เราก็ซัดมันก่อนเลยสิเพื่อน
ทำเลมันดีกว่านะ
<laughs>
<laughs> มันอยู่ในวงนะ
<laughs>
รอแม่งเลยไม่ต้องสนใจ
ไอ้เหี้ย
ปั๊มยากันเด้อ
ไม่มีน้ำครับ
กินยาน้ำละไป
คอแห้งเลยตอนนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
น็อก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 
ดูตัวอื่นด้วย
เหี้ย
มันเพิ่งล้มไม่ใช่ข้าง
อุ้ยนะ
เฮ้ยบนเขาบนเขาบนเขา
บนข้างบนข้างบน
ยิงมาแล้ว
วิ่งมาวิ่งข้ามสะพานก่อนวิ่งข้าม
ข้างหลังก็ยิงนะ
วิ่งเข้าวงวิ่งเข้าวงเจ็บเจ็บเจ็บวิ่งเข้าวงเจ็บ
สะพานก่อน กู เชื่อกูเชื่อกูเถอะ
ตายน็อกน็อกน็อก
เฮ้ยกราฟน็อกไปเถอะไปเถอะ
ไปกลับมาข้ามสะพานก่อน
เดี๋ยวมันโดนวงบีบตาย
ทีมระวังตรงบ้านมันมาจากทางบุตรแคมป์
มันไม่มีเพื่อนนะ
ระวังหลังให้ด้วยดิเพื่อนกูวิ่งเฮ้ยเจอข้างซ้าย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 
ดูอยู่ มา
มาเขียวนะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
มาเขียวใช่ไหม
มักนี้ ช่วยด้วยช่วยด้วย
เจ็บ
สวยสวยสวยเพื่อน
เจ็บล้ม
เออสวยเออ
แตกมาแตก
สวยเด้
เอาวงเขาเลยอ่ะวงแรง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 
ไอ้เหี้ย
วงก็
ตีกูโหดไอ้สัตว์
มีอีกมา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 อีก วิ่งมาแล้ว
ไหน
ดักสะพานเลย เดี๋ยวมันต้องวิ่งมา ระวังหลังด้วย
มาร์กไหนวะมาร์กเขียวเหรอ
วงแรงวงแรงมาวงแรง
อืม
เอ้ยเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
ระวังหลัง
วงแรงวงแรง
อยู่บ้านก่อนไหม
มันชุบกันปะวะกูยังไม่ได้ฆ่าเลยเออฆ่าละ
ตายแล้ว
มันตายแล้วตายแล้ว
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ขึ้นฟ้าแล้ว มันอยู่นอกวงอ่ะ
วงแรงจัดเลย
ฟังเสียง
18 คนเยอะอยู่นะ
ระวังระวังระวัง
ฟังเสียงฟังเสียง
เล่นขอบวงไหม
ขึ้นค่าแล้วขึ้นค่าแล้ว
เล่นขอบวง
ฟังเสียงฟังเสียง
เล่นขอบวงอ่ะเล่นขอบวง
เฮ้ย โหเราก็ต้องไปทาง
เฮ้ยใครสโมกลงเนี่ย
ไม่มี
ไม่ใช่ผม
ถาม
ไม่มีไม่มีเฮ้ย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ไอทีมปะ
กู
มันพวกมันพวกมัน
เออโอเค
กูปาสโมกกูปาสโมกไว้เผื่อมันกลัวมันตุยหลังไงใช่
ฮะ มึงเหรอ โอเคโอเคไป
เฮ้ยมีคนเดินวิ่งเข้ามาตายเลยตายเลยตายเลย
โอเคโอเคสวยมันโดนวง ควายโง่วิ่งวง
นะเราต้องรีบเข้านะ
<laughs> มันกลัวเรามันกลัวเราไง
เข้าวงกันดีกว่าเรียกขอบวงดีกว่า มันมีฝั่งนู้นนะ
มานะทางนี้ดีกว่า
กลัวกลัวแบบมาจ้าข้างหน้าเจอกันข้างหน้า
ฟังเสียง
ลองเงียบก่อน
เจอกันที่บางปะกง ในเรื่องขอบวงตรงนี้ก็ได้เนี่ยเขานี้ยังดีเลยไอ้เหี้ยเขานี้ดีจัดเลย นี่
ต้องเข่านี้ดีกว่า
นี่นี่ ชมพู
<laughs>
ระบบลูซิป
เฮ้ย
อืม
เขา
เฮ้ยนี่ไง
นุ่น มาเลย
อยู่ใกล้อยู่ใกล้ระวังหลังระวังหลังทางบดแคมป์มันยังมาไม่หมด
อืม
น่าจะอยู่บ้านเนี้ยสถานะ
นี่เห็นไฟตรงนี้เห็นไฟตรงนี้เห็นไหม
อ๋อเห็นแล้ว
มาร์กอะไรอ่ะส้มเหรอ
ซัดกันยับซัดกันยับซัดกันยับเว้ย
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งเข้าวงมาเลย
เฮ้ยมันตายอ่ะ
วงบีบละวงบีบละ
สเกลแล้วใช่ไหม
ไม่มันโดนคนอื่นยิงตายไม่ใช่กู
มาละ กูมาละมาละ
มันโดนฝั่งนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งซ้าย มันยิงจากฝั่งซ้ายเห็นไหมได้ยินไหม
อุ้ยอุ้ย
บ้าน
เฮ้ย
บ้านบ้านบ้าน
มาคอกูมาคอกู
นี่
กูไม่เห็น
ผมยังไม่เห็น
วิ่งมาแล้วสะพานสะพาน
เห็นละ เห็นละกูเห็นละ
ไอ้เหี้ยไอ้เน็ตแม่งโคตรเหี้ยเลย
ให้มันวิ่งไป
ประตูนี้ ใครเปิด
บ้านใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว มันวิ่งมาจากสะพานนะเพื่อน
มึงอยู่นอกวงกันนะ
นี่วงอยู่ข้างหน้านี่
เออ
วงอยู่ในบ้านนี่
เข้าดิเข้าแล้วไอ้สัตว์ กูสเกาให้วงก่อนแล้วกัน
เจ็บมันอยู่ตรงประตูเลยบัส
ตู้ไหนวะ
น็อกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
มาร์กแดงมาร์กแดง
สวย ปุ่มกูไม่ค่อยเห็นใครเลยว่ะเพื่อน
มีระเบิดไหมปาเข้าไปดิ มีระเบิดไหมปาเข้าไปบ้านบ้านเนี้ย
ไม่มี
บ้านไหนวะ
บ้านใหญ่เลยบ้านอ้วนเลยบ้านยาวบ้านยาว
โดนโดนโดนเฮ้ยลุยเลยมันเจ็บเยอะ
เฮ้ยมีคนวิ่งเข้าหลังบ้านมีคนวิ่งเข้าหลังบ้านชุดขาว เจอหน้าสองตัวสองตัว มองปริมองปริ
กูขอทำยาแป๊บ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งมันตายมันน็อกหนึ่ง
อ๋ออ๋อ
ตายโดนตรงไหนอ๋อเห็นแล้วนอกบ้านนอกบ้านคนนึงนอกบ้าน
ตรงสะพานเลยไอ้ทีม
โอ้ยไอ้เหี้ยโดน
เหล็กตัวเดียว
ตายหมด
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ไปชุบตายก่อน
ให้ช่วยกูก็ได้นะ
กลับมานี่ กลับมานี่
เฮ้ยระวังระวังมันอยู่นอกบ้านไม่ใช่เหรอ
มันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียว
เอามาเลยเอามาเลยเพื่อน
กำลังใจเย็นกูกำลังชุบแปะ
ฟังเสียงฟังเสียง
ไปเติมด้วยก่อน
วงบีบปะเนี่ย ยังไม่บีบ
ดีดิ
มันคานแน่เลยว่ะ
ยังเพิ่งมาเพิ่งมา
บ้านนี้ปะวะ
มันงูมันเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เราตีมันหนึ่ง
มันอาจจะ
เรากลัวกูเติม
ช็อตฟิ
น่าจะเข้า
ยาก่อน
วเลยก็ได้
วงไปแล้ว
ไม่ก็อยู่ใต้สะพานอะ
ถ้ามันเก็บเรายกตี้ได้แบงโคตรเก่ง ไอ้เหี้ยกระสุนหมดว่ะ
ปลายเหมือนโดนยิงจากข้างหลังอะเหมือนไม่ใช่ตี้เนี่ย
โดนยิงจากตรงนี้ไอ้ทีม
เฮ้ยเดี๋ยวกูดูก่อนแป๊บนึง
ไอ้ ตรงที่ไอ้ทีมยิงนั่นแหละ
มีกระสุนเขียวไหม มีกระสุนเขียวไหม
เฮ้ย
ในศพมันมี
เสียงวิ่ง
เออเดินดิเงียบๆดิ มันคาน
นี่นี่นี่ mark แล้ว mark แล้ว mark แล้ว ใต้สะพานใต้สะพาน
โอเค
โอเค ใต้สะพานใช่ไหม
ออกไปอีกฝั่งแล้วออกไปอีกฝั่งแล้ว
เฮ้ยเชื่อวง เออ
โอเค
จบไอ้สัตว์
มันบอกให้ไปฉลองฮัลโหล เราจะไปฉลอง
โอ้ย